กราบสวัสดีครับผมพี่น้องสุผู้สุคนครับผมหนอมนาคราชคนเดิมนาคราชเมืองสุรินทร์มาละครับผมเว้าภาษาบ้านๆอีสานบ้านเฮาครับมื้อนี้นาคราชหยิบรูปเหมือนปั๊มมาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันอีกรุ่นอีกองค์เนาะครับเนาะเป็นรูปเหมือนปั๊มของ หลวงพ่อพัด บุญญกาโมนะครับ แห่งจังหวัดนครสวรรค์ครับผมวัดห้วยด้วนนะครับผมได้มาหนึ่งองค์ครับรุ่นสมปรารถนานะครับ ในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดครับผมอายุหลวงปู่ตอนนั้นก็เก้าสิบเจ็ดปีเก้าสิบเจ็ดพรรษาเนาะครับเนาะได้มาหนึ่งองค์ครับเป็นเนื้อทองเหลืองเนาะครับเด้ออันนี้ไม่ได้อยู่ในกล่องนะครับ มันออกจากกล่องมาครับผมผมได้มาหนึ่งองค์ครับผมพี่น้องสวยๆงามๆครับผมเอามาให้ชมกันนะครับ หลวงปู่พัดเพิ่นก็ได้ ละสังขารแล้วเนาะครับเนาะหลวงพ่อพัดก็ได้ละสังขารแล้ว ก็เหลือแต่วัตถุมงคลของหลวงปู่นี่แหละครับผมหลวงปู่หลวงพ่อนะครับมีมากมายหลายรุ่นเด้อครับวัตถุมงคลของหลวงพ่อพัดนี่ครับผมมีหลายรุ่นนะครับโอ้หลายอีหลีครับผมพี่น้องอยู่ที่ว่าจะเล่นรุ่นไหนกันนะครับชอบรุ่นไหนก็เล่นรุ่นนั้นนะครับนี่คือรุ่น สมปรารถนาครับผมในปีพศสองพันห้าร้อย หกสิบเอ็ดครับผมเอามาให้ชมกันหนึ่งองค์นะครับด้านหลังของหลวงพ่อนะครับเนาะ ด้านหลังก็จะต่อโค้ดนะครับต่อโค้ดหมายเลขครับผมพี่น้องตัวนี้เขียนว่าเก้าสิบเจ็ดนะครับรุ่นสมปรารถนา องค์นี้ถือว่าคมชัดงามสวยพี่น้องโอ้ยน่าเก็บน่าสะสมน่าบูชานะครับหากไผศรัทธาในองค์หลวงพ่อพัดก็เก็บสะสมบูชาได้เด้อครับ วัตถุมงคลก็มีมากมายหลายรุ่นนะครับผมก็ได้มาหลายรุ่นอยู่ครับก็ มีคนขอเช่าไป จะหมดแล้วแหละนี่ก็ได้มาใหม่ครับผมได้มาใหม่นะครับนี่โอ้ยนี่หลวงพ่อพัดนะครับนี่โคตรคมชัดครับผมพี่น้อง นี่หลวงพ่อพัด นี่โอ้โหหลิวจีวรครับผมพี่น้องหลิวจีวรใบหน้าหลวง พ่อโอ้โห สุดยอด พี่น้อง ด้านหลังครับผมนี่หมายเลขครับผมพี่น้อง หมายเลขนะครับนี่สมปรารถนา โอ้ยหลิวจีวรครับผมคมชัดนี่รอยตะไบรอยอันนี้ครับ ชัดเจนมากครับผม หากไปพบไปเจอก็เก็บสะสมบูชาได้เด้อครับผม วัตถุมงคลของหลวง พ่อพัดนะครับอันนี้ในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดครับผม ท่านหลวงพ่อนะครับท่านหลวงพ่อนะ นี่ครับโอ้ยพี่น้องเห็นชัดกันบ่ครับเห็นชัดกันไหมอาจจะบ่โฟกัสปานใดเนาะครับเนาะ อันนี้คมชัดมากเลย อาจจะเป็นเนื้อทองเหลืองหรือเนื้อกะไหลทองกับบ่จักเด้อครับผมพี่น้องนี่โอ้โห ดิวจีวรคมชัดยัน หน้าตาหลวงปู่ครับผมพี่น้องหลวงปู่หลวงพ่อนี่โอ้โห สวยงามชัดเจนครับผมพี่น้อง ใต้ฐานครับผมพี่น้อง อื้อหือ รุ่นสมปรารถนานะครับ หลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วน วัดห้วยด้วนเนาะครับเนาะ จังหวัดนครสวรรค์ ได้มาหนึ่งองค์ครับผม น่าเก็บน่าสะสมน่าบูชามากเลย พี่น้อง ไปพบไปเจอก็เก็บสะสมได้เด้อครับผม หรือใครอยากได้อยากสอบถามก็คอมเมนต์ถามมาครับผม ถ้ายังเหลือนะครับ แต่ผมมีองค์เดียวเด้อครับผม มีองค์เดียวนะครับ มีองค์เดียวนะครับ สวยงามครับผมพี่น้อง หลวงพ่อพัดนะครับ ในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ก็สวยประมาณนี้ครับผมพี่น้อง วัตถุมงคลของหลวงพ่อพัดก็มีมากมายหลายรุ่นนะครับ เดี๋ยวผมจะหยิบมาให้ชมกันเรื่อยๆนะครับ ถ้ามีโอกาสนะครับผม หลวงพ่อพัด สวยงามครับผมพี่น้อง นี่ครับตัวหนังสือคมชัด หากไปพบไปเจอเก็บสะสมได้เด้อครับผมพี่น้อง เก็บสะสมได้นะ เก็บสะสมได้นะครับ วัตถุมงคลของหลวงพ่อ ศักดิ์สิทธิ์นะครับ เป็นศิษย์ของหลวงพ่อเดิมเนาะครับเนาะ เป็นศิษย์ของหลวงพ่อเดิมนะครับ สายนครสวรรค์บ่ต้องห่วงครับผมพี่น้อง ไปพบไปเจอเก็บบูชาได้นะครับ รุ่นนี้ก็คาดว่าเขาสิเล่นกันอยู่ครับผม เขาเล่นกันอยู่นะ ผมก็ได้มาในราคาที่ จับต้องได้ครับ จับต้องได้นะครับ มีไผสิเอาไปต่อก็คอมเมนต์สอบถามนะครับเนาะ โอ้ หมายเลขนี่ครับผม หมายเลขสวยงามนะครับ หมายเลขนี่สวยงามมากเลยนะครับ โอ้โห ห้าสี่เจ็ด พี่น้องเอ้ย งามครับ พี่น้องผมก็ขอฝากช่องน้ำเด้อครับผม หนอมนาคราชคนเดิม มีอย่างดีๆเอามาลงให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเรื่อยๆเนาะครับเนาะ วัตถุมงคลต่างๆ ผมก็มีมากมายหลายรุ่นนะครับ อยู่ที่ว่าพี่น้องชอบรุ่นใดก็คอมเมนต์สอบถามได้เด้อครับ อยากเบิ่งพระองค์ใดก็คอมเมนต์บอกครับผม เดี๋ยวผมจะหามาลงให้นะครับ ถ้ามีโอกาสมีเวลา วัตถุมงคลสายต่างๆก็มากมายครับผม นี่อย่างเช่นหลวงพ่อเดิม เอ้ย หลวง หลวงพ่อเงินนะครับ ผมก็มีมากมายหลายรุ่นนะครับ มากมายหลายรุ่นนะครับ นี่ นี่ก็ หลวงพ่อเดิมครับ นี่วัดยางสามต้นนะครับ พิจิตร นี่วัดยางสามต้นครับ สวยงามครับผมพี่น้อง สวยงามนะครับ ความชอบส่วนตัวนะครับ แล้วก็ให้ดูอีกองค์หนึ่งครับ นี่หลวงพ่อเงินปีหนึ่งห้านะครับ อัมปาก้าสวยงามนี่ครับผมพี่น้อง โอ้ย สวยงามครับผมพี่น้อง เดี๋ยววันหลังค่อยดูนะครับ วันหลังค่อยดู วันนี้ให้ดูหลวงพ่อพัดก่อนนะครับ ให้ดูหลวงพ่อพัดก่อน เพราะวัตถุมงคลก็มีมากมายหลาย นี่ครับ หลวงพ่อคูณก็ รุ่นนี้ก็ยังไม่ได้แกะให้ดูนะครับ ยังไม่ได้แกะให้ดู อันนี้ผมได้มานานแล้วแหละ เลี่ยมใช้เอง แต่เดี๋ยวสิแกะถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเนาะครับเนาะ หลวงพ่อพัดดีกว่า ดูหลวงพ่อพัดดีกว่า เดี๋ยวผมจะส่องให้พี่น้องเบิ่งอีกรอบครับผมว่าความสวยเป็นยังไง โอ้โห ตัวหนังสือครับผมพี่น้อง นี่ครับรอยโขดชัดเจนครับผม โขดชัดเจนนะครับ นี่โอ้หลิวจีวรครับผม โอ้ยหลิวจีวรสุดยอดเลยนี่ ยัน โอ้โหขอบข้างครับผม ขอบข้าง อือหือ เดี๋ยวดูใบหน้าใบหน้า โอ้โห พี่น้อง สวยงามครับผม โอ้โห สวยงามมาก เส้นเอ็นคอเนาะครับเนาะ นี่เบิ่ง นี่ครับหมายเลข โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวดูหมายเลขก่อน หนึ่งห้าสี่เจ็ด โอ้ย หนึ่งห้าสี่เจ็ดครับผมพี่น้อง สวยงามมาก อือหือ ศอกข้อครับผม ซอกคอของหลวงพ่อนะครับ โอ้โห คมมากเลย ดูเมตตาครับผม อือหือ มือครับ ชัดเจน สวยงามครับผมพี่น้อง โอ้ย หมายเลข อือหือ สวยงามอีหลีครับผมพี่น้อง มื้อนี้ครับผม ผมก็สิขอยุติคลิปแค่นี้เนาะครับเนาะ ไว้พบพ้อกันคลิปหน้าครับว่าผมสิเอาพระรุ่นใดมาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมได้ศึกษากันเนาะครับเนาะ อยากได้สอบถามทักไลน์มาเนาะครับเนาะ ถ้ายังเหลือยังอยู่นะครับ เพราะว่าผมมีองค์เดียวเนาะครับเนาะ อยู่ที่ว่าใครชอบก็ทักมานะครับ มื้อนี้ครับผม หนอมนาคราชคนเดิม นาคราชเมืองสุรินทร์ก็สิไปแล้วครับผม มื้อนี้ขอบารมีองค์หลวงพ่อพัดจงปกปักรักษาคุ้มครองพี่น้องสู่ผู้สุคนที่ติดตามผมที่เบิ่งวิดีโอนี้ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ ให้พบผ่านแต่สิ่งดีๆ เงินไหลนอง ทองไหลมา ถูกเลขถูกหวยถูกรางวัลกันสู่ผู้สุคนครับ วาจาใดที่ผมเว้าผิดพลาดพลั้งไป ขอโทษขออภัยนำเด้อครับผมพี่น้อง มื้อนี้ก็ไปแล้วครับผม หากไผฮู้ข้อมูลเกี่ยวกับพระองค์นี้ก็คอมเมนต์บอกนำเด้อครับผมพี่น้อง มื้อนี้หนอมนาคราชคนเดิม หนอมนาคราชเมืองสุรินทร์ไปแล้วครับผม ไว้พบพ้อกันคลิปหน้าครับ ฝากช่องนำเด้อครับ หนอมนาคราชคนเดิมทาง YouTube เป็นแรงเชียร์แรงใจให้กันครับผม มื้อนี้ไปแล้วครับผม พบกันคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ